พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่ 22 ชื่ออังคุตตรนิกาย ปัญจกะจักกะนิบาตเป็นสุตตันตปิฎก พระไตรปิฎกเล่มนี้แบ่งออกเป็นสองตอน คือตอนที่หนึ่งชื่อปัญจกนิบาต ว่าด้วยธรรมะจำนวน5ตอนที่สองชื่อจักกนิบาต ว่าด้วยธรรมะจำนวน6ปัญจกนิบาตชุมนุมธรรมะที่มี5ข้อ ในหมวดนี้จัดเป็นหมวด50รวม5หมวดหมวดละ5วรรควรรคละประมาณ10สูตรกับพระสูตรนอกหมวด50อีกต่างหาก รวมทั้งสิ้นประมาณเกือบ300สูตร ปฐมปัณณาสหมวด50ที่1ในหมวดนี้มี5วรรควรรคที่1ชื่อเสขพลวรรค ว่าด้วยธรรมะอันเป็นกำลังของพระเสขะ คือพระอริยบุคคลผู้ยังศึกษา วรรคที่สองชื่อพละวรรคว่าด้วยธรรมะอันเป็นกำลัง วรรคที่สามชื่อปัญจังคิกวรรคว่าด้วยธรรมะมีองค์ห้า วรรคที่สี่ชื่อสุมนวรรคว่าด้วยนางสุมนาราชกุมารี วรรคที่ห้าชื่อมุนทราชวรรคว่าด้วยพระเจ้ามุนทะ วรรคที่หนึ่งเสขพลวรรคว่าด้วยธรรมะอันเป็นกำลังของพระเสขะ ตรัสแสดงกำลังของพระเสขะห้าอย่างอันได้แก่กำลังคือความเชื่อความอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาปความเพียรและปัญญา และได้ตรัสแสดงธรรมยักย้ายในต่างๆโดยอาศัยหลักธรรมห้าประการที่กล่าวนี้ เช่น ถ้าขาดธรรมะเหล่านี้จะอยู่เป็นทุกข์ในปัจจุบัน และหวังทุกขติได้เมื่อสิ้นชีวิต แต่ถ้ามีธรรมะเหล่านี้จะอยู่เป็นสุขในปัจจุบันและหวังสุคติได้เมื่อสิ้นชีวิต วรรคที่สองชื่อพละวรรคว่าด้วยธรรมะอันเป็นกำลัง ตรัสแสดงกำลังห้าของพระตถาคตเช่นเดียวกับข้อที่หนึ่ง และได้ตรัสถึงธรรมะอันเป็นกำลังห้าอย่างอันได้แก่ กำลังคือความเชื่อความเพียรความระลึกได้ความตั้งใจมั่นและปัญญา กับได้ตรัสว่า ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะห้าอย่างชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น คือตนเองสมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ และชักชวนผู้อื่นเพื่อให้สมบูรณ์ด้วยธรรมะเหล่านั้น ถ้าขาดในด้านตนเองหรือในด้านชักชวนผู้อื่นในทางใดทางหนึ่ง หรือขาดทั้งสองอย่าง ก็ชื่อว่าบกพร่องในทางนั้นๆ สำหรับธรรมะห้าอย่างนี้เคยให้ความหมายไว้บ้างแล้ว ศีลคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิคือการทำใจให้ตั้งมั่น ปัญญาคือการรู้เท่าทันความจริง วิมุตติคือความหลุดพ้น วิมุตติญาณทัศนะคือการรู้ด้วยญาณว่าหลุดพ้นแล้ว เรียกว่าธรรมขันธ์ห้า วรรคที่สาม ชื่อปัญจังคิกวรรคว่าด้วยธรรมะมีองค์ห้า ตรัสว่าภิกษุผู้ไม่มีความเคารพไม่มีที่พึ่งประพฤติไม่สมส่วนในเพื่อนพรหมจารี เป็นไปไม่ได้ที่จะบำเพ็ญธรรมะที่เป็นมารยาท ธรรมะของพระเสขะ ศีลความเห็นชอบและความตั้งใจมั่นชอบให้บริบูรณ์ได้ และเป็นไปไม่ได้ที่จะบำเพ็ญธรรมะที่เป็นมารยาท ธรรมะของพระเสขะ กองศีลกองสมาธิและกองปัญญาให้บริบูรณ์ได้ ต่อเมื่อมีความเคารพมีที่พึ่งประพฤติสมส่วนในเพื่อนพรหมจารี จึงเป็นไปได้ที่จะบำเพ็ญธรรมเหล่านั้นให้บริบูรณ์ได้ ทรงแสดงว่า ความเศร้าหมองแห่งจิตห้าอย่าง คือความพอใจในกาม ความคิดปองร้าย ความหดหู่ง่วงงุนความฟุ้งซ่านรำคาญใจและความลังเลสงสัย ทั้งหมดคือนิวรณ์ห้า ทำให้จิตไม่อ่อนไม่ควรแก่การงานไม่ผ่องใสเปล่งปลั่งไม่ตั้งมั่นด้วยดีเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ เปรียบเหมือนเหล็กโลหะดีบุกตะกั่วและเงินเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งทองฉะนั้น เมื่อจิตปราศจากเครื่องเศร้าหมองเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่ออภิญญาหก มีการแสดงฤทธิ์ได้เป็นต้น มีการทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเป็นที่สุด ทรงแสดงว่าบุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ ย่อมไม่มีคุณธรรมดังต่อไปนี้ ขาดอุปนิสัย คือสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ยถาภูตญาณทัศนะความเห็นด้วยญาณตามเป็นจริง นิพพิทาความเบื่อหน่าย วิราคะความคลายกำหนัด วิมุตติญาณทัศนะ ความเห็นด้วยญาณซึ่งความหลุดพ้น ถ้ามีศีลก็ตรงกันข้ามคือมีคุณธรรมเหล่านี้ มีอุปนิสัยสมบูรณ์ ทรงแสดงว่าสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบที่องค์ห้าอนุเคราะห์แล้ว ย่อมมีเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติเป็นผล มีอานิสงส์คือศีล การสดับตรับฟังการไต่ถามโต้ตอบสมถะหรือความสงบจิตและวิปัสสนาคือความเห็นแจ้ง ทรงแสดงวิมุตตายตนะ คือเหตุแห่งความหลุดพ้นห้าประการ ที่ภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรจะมีจิตที่ยังไม่หลุดพ้นได้หลุดพ้น จะมีอาสวะที่ยังไม่สิ้นถึงความสิ้นไป คือหนึ่ง ศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีที่เคารพแสดงธรรมให้ฟัง ภิกษุก็เห็นอรรถเห็นธรรม เกิดปีติปราโมทย์มีกายสงบเสวยสุขมีจิตตั้งมั่น 2. ภิกษุแสดงธรรมที่ได้ฟังแล้วเรียนแล้วแก่ผู้อื่นโดยพิสดาร ก็เห็นอรรถเห็นธรรมจนถึงมีจิตตั้งมั่น 3. ภิกษุตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะที่ได้ฟังแล้วเรียนแล้ว ก็เห็นอรรถเห็นธรรมจนถึงมีจิตตั้งมั่น 4. ภิกษุอื่นเอาสมาธินิมิตอันใดอันหนึ่งไว้ด้วยดีใส่ใจด้วยดีทรงจำด้วยดีแทงทะลุด้วยดีด้วยปัญญาก็เห็นอรรถเห็นธรรมจนถึงมีจิตตั้งมั่น ทรงแสดงว่าญาณห้าย่อมเกิดขึ้นเฉพาะตนแก่ผู้เจริญสมาธิอันไม่มีประมาณ สำหรับคำว่าไม่มีประมาณตรงนี้อรรถกถาแก้ว่าเป็นโลกุตตรธรรม ญาณห้าย่อมเกิดขึ้นเฉพาะตนแก่ผู้เจริญสมาธิอันไม่มีประมาณ ผู้มีปัญญารักษาตนมีสติเฉพาะหน้า คือความรู้เกิดขึ้นเฉพาะตนว่า 1. สมาธินี้มีสุขในปัจจุบันมีสุขเป็นวิบากคือผลต่อไป 2. สมาธินี้ประเสริฐไม่มีอามิตรคือไม่มีเหยื่อล่อ 3. สมาธินี้คนชั่วซ้องเสพไม่ได้ 4. สมาธินี้สงบประณีตได้มาด้วยความสงบระงับกิเลส บรรลุความเป็นธรรมะอันเอกเกิดขึ้น ไม่ต้องบรรลุด้วยใช้ความเพียรข่มธรรมะอันเป็นข้าศึกห้ามกิเลส 5. สมาธินี้เราเข้าออกอย่างมีสติ ทรงแสดงการเจริญสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะมีองค์ห้า คือ 1. ภิกษุเข้าสู่ฌานที่หนึ่งมีกายนี้เต็มไปด้วยปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกคือความสงัด 2. ภิกษุเข้าสู่ฌานที่สองมีกายนี้เต็มไปด้วยปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ 3. ภิกษุเข้าสู่ฌานที่สามมีกายนี้เต็มไปด้วยสุขที่ไม่มีปีติ 4. ภิกษุเข้าสู่ฌานที่สี่แผ่จิตอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไปสู่กายนี้ 5. ภิกษุถือเอานิมิตในการพิจารณาด้วยดีใส่ใจด้วยดีทรงจำด้วยดีแทงทะลุด้วยดีด้วยปัญญาซึ่งนิมิตในการพิจารณานั้น เมื่อเจริญทำให้มากซึ่งสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะนี้ ย่อมเป็นไปเพื่ออภิญญาหกมีการแสดงฤทธิ์ได้เป็นต้น ทรงแสดงอานิสงส์ในการเดินจงกรมห้าประการ การเดินจงกรมคือการเดินกลับไปกลับมาด้วยความมีสติ อานิสงส์ของการเดินจงกรมห้าประการคืออดทนต่อการเดินทางไกล อดทนต่อความเพียร มีอาพาธน้อย อาหารที่กินดื่มเคี้ยวลิ้มรสแล้วย่อมย่อยไปด้วยดี สมาธิที่ได้ในขณะจงกรมย่อมตั้งอยู่นาน ตรัสแก่พระนาคิตะแสดงพระประสงค์ไม่รับรองพราหมณ์คฤหบดีชาวอิจฉานังคละ ผู้เตรียมของเคี้ยวของฉันมาที่ป่าอิจฉานังคละ ส่งเสียงเอ็ดอึงอยู่ที่ซุ้มประตู โดยทรงแสดงว่า ผู้ใดไม่ได้รับโดยง่ายซึ่งความสุขอันเกิดจากการออกจากกามหรือเนกขัมมะ ซึ่งความสุขอันเกิดจากความสงบจากการตรัสรู้ ผู้นั้นย่อมยินดีความสุขอันไม่สะอาดความสุขเกิดจากการนอนหลับและความสุขอันเกิดจากลาภสักการะชื่อเสียง แล้วทรงแสดงว่า 1. อุจจาระปัสสาวะย่อมมีแก่ผู้ที่กินดื่มเคี้ยวลิ้มรส 2. ความเศร้าโศกเป็นต้นย่อมเกิดเพราะความปรวนแปรเป็นอื่นแห่งสิ่งที่รัก 3. ความเป็นของน่าเกลียดคือปฏิกูลในนิมิตหรือเครื่องหมายที่ไม่งาม ย่อมตั้งอยู่แก่ผู้ประกอบเนืองๆซึ่งนิมิตว่าไม่งาม 4. ความเป็นของปฏิกูลในผัสสะ ผัสสะคือความถูกต้องอารมณ์มีรูปเสียงเป็นต้น ความเป็นของปฏิกูลในผัสสะย่อมตั้งอยู่แก่ผู้พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงในอายตนะสำหรับถูกต้องหกอย่างมีตาหูเป็นต้น 5. ความเป็นของปฏิกูลในความยึดถือย่อมตั้งอยู่แก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นความดับไปในขันธ์ห้าที่ยึดถือ นี้เป็นผลแต่ละข้อของห้าข้อนั้น วรรคที่สี่ชื่อสุมนาวรรคว่าด้วยนางสุมนาราชกุมารี ตรัสตอบปุจฉาของพระนางสุมนาราชกุมารีซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าปเสนทิโกศล ตรัสตอบว่า สาวกของพระองค์สองรูปมีศรัทธาศีลปัญญาเสมอกัน แต่รูปหนึ่งเป็นผู้ให้อีกรูปหนึ่งไม่เป็นผู้ให้ ถ้าไปเกิดเป็นเทพเป็นมนุษย์ รูปที่เป็นผู้ให้ ย่อมได้รับสิ่งห้าสิ่งอันเป็นของทิพย์อันเป็นของมนุษย์เหนือกว่ารูปที่ไม่เป็นผู้ให้ คือเหนือกว่าทั้งอายุผิวพรรณความสุขยศและความเป็นใหญ่ ถ้าออกบวชเป็นบรรพชิตรูปที่เป็นผู้ให้ก็จะเหนือกว่าโดยฐานะห้า คือ ต่อเมื่อมีผู้ขอร้องจึงบริโภคปัจจัยสี่มาก ถ้าไม่มีผู้ขอร้องก็บริโภคน้อย ถ้าอยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจารี เพื่อนพรหมจารีก็ประพฤติต่อเธอด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันน่าพอใจโดยมาก ที่ไม่น่าพอใจมีน้อย ย่อมนำมาให้แต่สิ่งที่น่าพอใจโดยมากสิ่งไม่น่าพอใจมีน้อย แต่ถ้าบรรลุความเป็นพระอรหันต์ ไม่มีอะไรต่างกันระหว่างความหลุดพ้นของผู้หนึ่งกับความหลุดพ้นของอีกผู้หนึ่ง ตรัสตอบพระนางจุนทีราชกุมารี ถึงผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย โดยรู้ว่าเลิศอย่างไร ตามแนวแห่งความเลื่อมใสสี่ประการในบทก่อน และมีศีลที่พระอริยเจ้าใคร่ว่าจะเข้าถึงสุคติไม่เข้าถึงทุคติเมื่อล่วงลับไป หลานชายของเมนทกะเศรษฐีชื่ออุคหะ นิมนต์พระผู้มีพระภาคพร้อมทั้งภิกษุรวมสี่รูปไปฉันแล้วขอให้ตรัสสอนหญิงสาวหลายคนที่จะไปสู่สกุลแห่งสามี จึงประทานโอวาทห้า คือ 1. พึงปรารถนาดีรับใช้ปฏิบัติและพูดจาด้วยดีต่อมารดาบิดาของสามี 2. แสดงความเคารพต่อบุคคลที่สามีเคารพ เช่นมารดาบิดาสมณพราหมณ์ รวมทั้งจัดที่นั่งและน้ำให้เมื่อมาถึงบ้าน 3. ขยันไม่เกียจคร้านพิจารณาจัดทำการงานภายในบ้านของสามีไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับขนแกะหรือฝ้าย 4. รู้การที่ควรทำและไม่ควรทำต่อคนภายในบ้านของสามี เช่นทาสคนรับใช้กรรมกร ดูแลคนเหล่านั้นเมื่อเจ็บไข้ จัดแบ่งอาหารให้ตามส่วน 5. รักษาทรัพย์ข้าวเปลือกเงินทองที่สามีหามาให้ดี ไม่ทำตนให้เป็นคนเสียหายเช่นเป็นนักเลงเป็นขโมยหรือทำลายทรัพย์ หมายเหตุข้อความในพระสูตรนี้แสดงว่าการนิมนต์พระสี่รูปไปฉันถือเป็นการมงคล อรรถกถาก็อธิบายอย่างนั้น กิจการงานภายในบ้านของคนสมัยนั้น มีเกี่ยวกับขนแกะและฝ้าย แสดงว่าบ้านใหญ่ๆปั่นด้ายทอผ้าใช้เอง และแสดงว่าสตรีมีส่วนรับผิดชอบการเงินด้วย ตรัสตอบสีหเสนาบดีถึงเรื่องผู้ให้ทานย่อมได้รับผลปัจจุบันสี่ข้อ คือ 1. เป็นที่รักของคนเป็นอันมาก 2. สัตบุรุษย่อมคบหา 3. มีเกียรติศัพท์ฟุ้งไป 4. เข้าสู่สมาคมองอาจไม่เก้อเขิน ส่วนผลในอนาคตมีหนึ่งข้อ คือตายไปแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ สีหเสนาบดีกราบทูลว่าสี่ข้อแรกไม่ได้เชื่อเพราะพระผู้มีพระภาคตรัส แต่เชื่อเพราะเห็นจริงด้วยตนเอง ส่วนข้อหลังไม่ทราบจึงต้องเชื่อตามพระผู้มีพระภาค ตรัสแสดงอานิสงส์ของทานซ้ำกับข้างต้นแล้วตรัสเรื่องทานที่ให้ตามกาลห้า คือ 1. ทานที่ให้แก่ผู้มา 2. ทานที่ให้แก่ผู้ไป 3. ทานที่ให้ในเวลาข้าวยาก 4. ทานที่ให้ในเวลาข้าวออกใหม่ 5. ผลไม้ออกใหม่ที่ถวายในผู้มีศีล ตรัสว่าผู้ให้โภชนะหรืออาหารชื่อว่าให้อายุผิวพรรณสุขกำลังและปฏิภาณ และตนก็จะได้สิ่งเหล่านั้นอันเป็นทิพย์บ้างเป็นของมนุษย์บ้าง ทรงแสดงว่ากุลบุตรผู้มีศรัทธามีอานิสงส์ห้าคือ 1. สัตบุรุษย่อมอนุเคราะห์ก่อน 2. ย่อมเข้าไปหาก่อน 3. ย่อมรับของถวายก่อน 4. ย่อมแสดงธรรมให้ฟังก่อน 5. ผู้นั้นตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ผู้มีศรัทธาย่อมเป็นที่พึ่งของคนหมู่มากคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเหมือนต้นไทรใหญ่ที่เกิดในพื้นดีในทางสีแพร่งเป็นที่พึ่งของนกทั้งหลายฉะนั้น ทรงแสดงว่ามารดาบิดาเห็นฐานะห้าจึงปรารถนาบุตร คือ 1. บุตรที่เราเลี้ยงแล้วจะเลี้ยงเรา 2. จะทำกิจให้ 3. สกุลวงจะตั้งอยู่ยั่งยืน 4. บุตรจะปฏิบัติตนให้สมเป็นทายาทผู้รับมรดก 5. เมื่อเราตายแล้วจะเพิ่มให้ซึ่งทักขิณา สำหรับในข้อห้านี้รู้สึกว่าจะถือเป็นธรรมเนียมสำคัญของชาวอินเดียสมัยนั้น อันโตชนะคือคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน ตรัสว่าอันโตชนะอาศัยหัวหน้าสกุลผู้มีศรัทธาย่อมเจริญด้วยศรัทธาศีลการสดับการบริจาคและปัญญา วรรคที่ห้าชื่อมุนทาราชวรรคว่าด้วยพระเจ้ามุนทะ ตรัสแสดงสิ่งที่พึงได้จากโภคทรัพย์ห้าประการ คือ 1. เลี้ยงมารดาบิดาบุตรภริยาทาสกรรมกรให้เป็นสุข 2. เลี้ยงเพื่อนฝูงให้เป็นสุข 3. ใช้จ่ายในคราวมีอันตรายเกิดขึ้นเพื่อทำตนให้มีความสวัสดี 4. ทำพลีห้ามีญาติพลีเป็นต้น 5. ถวายทานแด่สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติชอบ ตรัสแสดงว่าสัตบุรุษเกิดในสกุลย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่คนเป็นอันมาก คือแก่มารดาบิดาบุตรภริยาทาสกรรมกรเพื่อนฝูงและสมณพราหมณ์ ตรัสแสดงสิ่งที่น่าปรารถนารักใคร่ชอบใจแต่ได้โดยยากห้าอย่าง คืออายุผิวพรรณสุขยศสวรรค์ แล้วทรงแสดงว่าจะได้สิ่งเหล่านี้เพราะเหตุเพียงอ้อนวอนหรือปรารถนาหรือ เพราะถ้าได้เพราะเหตุอ้อนวอนหรือปรารถนาแล้วใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรหมายถึงคงได้สิ่งที่ต้องการหมด ผู้ใคร่จะได้สิ่งเหล่านี้ควรบำเพ็ญปฏิปทาที่ทำให้ได้สิ่งเหล่านี้จึงจะได้ ตรัสว่าผู้ให้สิ่งที่น่าพอใจย่อมได้สิ่งที่น่าพอใจ ผู้ให้สิ่งที่เลิศประเสริฐและประเสริฐสุดย่อมได้สิ่งที่เลิศประเสริฐและประเสริฐสุด และเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่ที่เกิดนั้นๆ ตรัสแสดงความไหลมาแห่งบุญกุศลห้าอย่าง คือภิกษุบริโภคจีวรบิณฑบาตที่อยู่อาศัยเตียงตังยาแก้โรคของผู้ใด เข้าเจโตสมาธิอันไม่มีประมาณอยู่ ความไหลมาแห่งบุญกุศลอันให้ผลเป็นสุขเป็นไปเพื่อสวรรค์อันไม่มีประมาณ ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งน่าปรารถนารักใคร่ชอบใจแก่ผู้นั้นอย่างนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ ทรงแสดงความถึงพร้อมและทรัพย์อย่างละห้าประการ อันได้แก่ศรัทธาศีลการสดับการสละและปัญญา ทรงแสดงฐานะที่ใครๆไม่พึงได้ในโลกห้าอย่าง คือขอให้สิ่งที่มีความแก่ ความเจ็บไข้ความตายความสิ้นไปความพินาศไปเป็นธรรมดา อย่าแก่อย่าเจ็บไข้อย่าตายอย่าสิ้นไปอย่าพินาศไปเลย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นย่อมไม่พิจารณาย่อมเศร้าโศก ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมตรงกันข้าม ตรัสสอนพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้ทรงมีความทุกข์เสียพระทัยเกี่ยวกับการสวรรคตของพระนางมาริกา ในทำนองเดียวกับข้อความข้างต้น พระนารทะอยู่ในกุกกุตารามกรุงปาตลิบุตร ทูลพระเจ้ามุนทะผู้ไม่เป็นอันเสวยเมื่อพระนางภัททาเทวีสวรรคต ในทำนองเดียวกับที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วข้างต้น สำหรับเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ภายหลังปรินิพพานเมื่อสร้างกรุงปาตลิบุตรแล้วแต่เนื้อธรรมะยกของเก่ามาแสดง